โอ้เปื้อนหมดเลย
โอ้โหเป็นไรลูก
โอ้โห ปัดมือ ปัดมือหน่อยค่ะ
เป็นไรครับไอเดียมือเปื้อนเหรอครับ
ปัดมือหน่อยค่ะ
ปัดมือก่อน
ปัดมือ ปัดมือหน่อยค่ะ
ปัดนี่
โอ้โห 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 โอ้โห
ตอนนี้น้องไอเดียมาเที่ยวที่นานะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหนูมาเที่ยวที่นาใช่ไหม
โอ้โห เด็ดดอกไม้
นี่เด็ดดอกไม้ มีดอกไม้เต็มเลย แล้วก็มีนาข้าวนะครับ นี่ ไอเดีย นี่นี่พ่อให้มา พ่อให้นี่นี่นี่เอาไหมพ่อให้เอาไหมอ่ะอุ้ยจับจับโหเย็นมากเลยวันนี้สองข้างเรียบร้อยรองเท้านี่ อ่ารองเท้าไอเดียเรียบร้อยไปแล้วนะครับสองข้างเลยไม่มีพื้นเลย ตรงนี้ข้างหนึ่งนี่
เที่ยวจนรองเท้า
อ๋อมันมีอันนี้ด้วยเนี่ยที่แบบดังๆกันเนี่ยเห็นไหม
มีไฟ
มีไฟแต่เรียบร้อยไปแล้วสองข้างเลย
มีไฟหรือว่าที่ยังดัง โอ้โห พังแล้วลูก พังแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนคู่ใหม่
พังแล้วรองเท้าพังแล้วโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนคู่ใหม่นะคะ
โยนทิ้งเลย ย้อย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนคู่ใหม่นะคะ
ย้อยย้อยอุ้ยรถรถอุ้ยอุ้ยรถเสียงรถอุ้ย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 กลัวไหมลูกอุ้ย
ใครอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจ๊เจ๊เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
รถใครวะ รถใครวะไปกลับบ้านกันดีกว่า
อ่ะ bye bye ก่อน
เย็นละ
bye bye ก่อนครับ
ไปกับลูก บ๊ายบาย
bye bye ก่อนลูกนี่นี่
พรุ่งนี้จะมาเที่ยวใหม่นะคะ
bye bye จะทำปาก
ไม่ทำปาก โอ้โหบ๊ายบายแล้ว
bye bye อย่างนี้ดิลูก
บ๊ายบา
bye bye นี่นี่
ย
bye bye พ่อ
บ๊ายบาย ไป